อืม ด้วยแรงอธิษฐานของพี่กิฟต์ว่าแล้ว iPad ก็ชาร์จเข้าค่ะ เราคิดว่าเราจะต้องซื้อ iPad ใหม่แล้ว หลังจากที่ทำรีวิววิชา math ไป ปรากฏว่า iPad เขาแฮงก์ขึ้นมาเฉยๆเลยค่ะ ตกใจแม่ก็ตกใจ พี่กิฟต์ก็ตกใจ และที่สำคัญเราจะต้องสอบออนไลน์ ที่แน่ๆ สองวิชาในวันศุกร์คือวิชา
แม่
math กับวิชา
แม่ แม่
วิชาคณิตศาสตร์ อยู่ๆ ไม่มี iPad เรียน ต้องบอกอะหยังวะ
แม่
ทำยังไงล่ะ
แม่
<laughs> ดูหน้าพี่กิฟต์น้ำตาคลอเบ้าเลยค่ะ
แม่ แม่แม่ แม่แม่รู้ไหมตอนที่แม่ไม่อือ
ฮะ อืม
หนูพูดกับ iPad ว่า Don't go you're my one trusted colleague you're my one best friend แล้วหนูก็ร้องไห้
เหรอ
อะไรเอาน้ำตาเอาน้ำตาเช็ด iPad บูมไปเลย
ใช่ ตอนแรกพี่ iPad เขาต้องพูดว่า malfunctional คือว่าเขาแฮงก์เขาดับไปเลย แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ระหว่างที่กำลังทำรีวิววิชา math ซึ่งน้องกิฟก็ตกใจ แม่ก็ตกใจจะทำยังไงดีเนี่ย เพราะเราต้องใช้ iPad เพราะน้องกิฟต้องมีสอบ final น่ะค่ะ เราต้องใช้ iPad ในวันศุกร์อย่างน้อย สอง วิชา ตกใจ แม่ก็ตกใจ กิฟก็ตกใจทำไงดีล่ะ เพราะบางครั้งทำไมต้องใช้ iPad ช่วย เพราะบางครั้งคอมพิวเตอร์ที่บ้านเราค่ะเป็นคอมพิวเตอร์
มันเก่ารุ่นเก่า
ต้องบอกว่าไม่ใช่คุณปู่นะ คุณทวดค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์คุณทวด ซึ่งคุณทวดเนี่ย แล้วแต่อารมณ์เขาจริงๆเลย ว่าเขาจะโอเคไหม เขาอยากจะนอนพักไหม อยู่ๆบางครั้งนะคะ เรียนออนไลน์เสร็จ เขาอยากนอนพักไปเฉยๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องวิ่งไปเอา iPad มาช่วย ซึ่งวันนี้เราใช้คุณทวดอยู่ แล้วพี่ iPad เขาแฮงก์มาเฉยๆ
ใครคือคุณทวด
<laughs> คุณทวดนี่ไง Acer คุณทวด Acer Acer อันนั้นน่ะ เชื่อไหมคะ ตั้งแต่แม่กิฟอายุประมาณสัก สามสิบ ได้มั้ง
Oh my god
คุณทวด น่า น่าจะไม่ถึง สามสิบ ด้วยค่ะ อันนั้นน่ะน่าจะ ยี่สิบ ปีแล้ว
ใช่เราเราลองใช้โทชิบะโทชิบะมันก็แฮงไปอะ
อ่า พี่พี่โตชิบ้านั้นประมาณสัก อ่า เดี๋ยวก่อนนะคะ สาม สามสิบสี่ พี่โตชิบ้า สิบสาม ปี พี่โตชิบ้าพี่โตชิบ้าแฮงก์ไปแล้วค่ะ
อ่ะฮะ
สิบสามปี
ใช่โตชิบะแฮงเพราะเพราะถ้าถ้าก้มถ้าก้มหน้าลงมันก็จะหน้าจอสีขาวอะแต่
อืม พี่โตชิบ้าแฮงก์ไปแล้ว อันนี้เรามีคุณทวด Acer คุณทวด Acer เนี่ยป๊าซื้อตั้งแต่ป๊าทำงานอยู่ที่โบสถ์นนทบุรี มันก็อย่างต่ำนะคะ อย่างต่ำก็ไม่ สิบห้า ปีขึ้นน่ะ Acer อะค่ะ สิบห้า ปีขึ้น แต่ว่า เราเข้าใจถ้าคุณทวดจะพักผ่อน แต่อย่าเพิ่งพักผ่อนตอนนี้ เพราะว่าน้องกิฟต้องใช้ ต้องใช้สอบ final เรากลัวคุณทวดมาก ทะนุถนอมคุณทวดมาก
ใช่หนูไม่ได้หนูไม่ได้หนูเดี๋ยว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 
<laughs> คุณทวด Acer
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นคือรุ่นอะไรนะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
Acer คือ
Acer รุ่นไหนก็ไม่รู้ว่า
รุ่นคุณปู่
รุ่นคุณทวด คุณทวดแล้วลูก
คุณทวด
<laughs> ทุกวันนี้ใช้คุณทวดเรียนออนไลน์
หนูบอกให้นะสองวันที่ผ่านมานะหนูไม่ได้ถอนปลั๊กของคุณทวดเลยคุณทวดก็ค้างไปเลย
<chuckles> แต่อันเนี้ยคือตกใจ ตกใจ เพราะว่าพี่
อืม
iPad อะอยู่ๆเขาน็อกไป โอ้ เราก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้ เราทะนุถนอมเขา อันเนี้ยคือพี่ iPad เครื่องเนี้ย เอ่อ มะแหม่มอะซื้อตั้งแต่น้องกิฟยังไม่เกิดเลยอะ ก่อน ก่อนน้องกิฟเกิดได้ปีหนึ่ง ราวๆนี้ค่ะ ประมาณเกือบปี
ใช่หนู
ก็
หนูพูดว่าอืมก็คืออย่างเงี้ยนะเดี๋ยวหนู action ให้ก็คือก็คือสมมติว่าเดี๋ยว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 อ่า
แต่เขายังใหม่ สภาพยังใหม่ เพราะน้องกิฟใช้อยู่คนเดียวค่ะ มือเดียวจริงๆ
ก็ก็ ก็ก็คืออย่างเงี้ยก็คือก็คือหนูก็คือสมมติหนูร้องไห้นะก็คือ
จะร้องไห้ จะร้องไห้
Don't don't go iPad. You're my one trusted colleague. You're my one friend. You have been with me for a long time since I was born already.
อืม
Action.
จะบอกได้ว่าน้องกิฟพูดภาษาอังกฤษได้ก็เพราะพี่ iPad เครื่องนี้ด้วยมีส่วนอย่างมากๆ ถึงแม้แม่แหม่มจะพูดภาษาอังกฤษกับน้องกิฟเป็นเวลา ห้า ปีก็จริง แต่ภาษามะแหม่มของภาษาอังกฤษของมะแหม่มก็คือภาษาอังกฤษของมะแหม่มระดับเอเชีย ก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่ในส่วนของ American English หรือ British English นะคะ เขาจะอยู่กับพี่ iPad อันนี้เครื่องนี้มากกว่ามะแหม่ม เหมือนกับว่าเขาจะมีมะแหม่มกับพี่ iPad ที่พูดภาษาอังกฤษกับเขาตอนที่เขาตั้งแต่เขาเกิดมายัน ยัน ห้าหก ปีก่อนที่เราจะย้ายมาอยู่ที่ตรงแยกมหานาค มันผูกพันเหมือนพี่เหมือนน้อง แล้ววันหนึ่งอยู่ๆเขาก็ เขาก็นิ่งไป เมื่อสักครู่นี้เองเขานิ่งไป อย่าว่าน้องกิฟตกใจ มะแหม่มก็ตกใจค่ะ เนี่ย อันเนี้ยเขาเพิ่งแค่สองขีดเอง เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขอวาง เราขอปิด ขอปิด อ่า ไลฟ์ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขอดูเขาอีกรอบหนึ่ง แต่ที่แน่เขากลับมาหาเราแล้วค่ะ ดีใจไหมคะลูก ดีใจไหมคะ
เออดราม่าเหมือนดูไททานิกเลยตั้งเหมือนเหมือนดูไททานิก
<laughs>
scene ตอนที่แจ็คกำลังที่จะ
ดูดูตาดู ดูตาพี่กิฟตาร้องไห้ตาบวมเลย
เหมือนเหมือนตอนที่แจ็คเขากำลังจะเอ่อตกน้ำเลย
<laughs> โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ